สวัสดีครับอยู่กับช่อง Dream Service mdf ตอนความรู้ของเก่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนมา ถอดนะครับแยกชิ้นส่วนเพื่อที่จะนำไปขายนะฮะมาดูกันว่าเครื่องตัวนี้นะครับเราจะขายได้กี่บาท เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องปั๊มน้ำนะครับทางเข้าทางออกขนาดหนึ่งนิ้วนะมาดูกันว่าหลังจากที่เราแยกแล้วเราจะสามารถขายอะไรได้บ้างนะครับอ่าก่อนอื่นก็ต้อง ถอดพวกไอ้ฝาครอบนะเป็นฝาครอบสีเขียวเขาทำขึ้นมาเองนะเขาแปลงขึ้นมาเองไอ้ตัวเก่าที่มันมากับเครื่องมันหักนะเขาก็เลยใช้แกลลอนนะครับแกลลอนถังน้ำมันเครื่องเนี่ยมาติดตั้งใส่แทน นะน็อตตัวนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะมีอยู่สี่ตัวเป็น น็อตยึด หอยโข่งนะหอยโข่งเป็นปั๊มหอยโข่งนะตัวนี้ ปั๊มที่ใช้ใน งาน พวกงานเกษตรกรนะครับที่สามารถส่งน้ำได้แรงดันสูงถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับปั๊มตัวนี้ ถ้าใครได้มาในสภาพที่ดีนะ ได้มาในสภาพที่พอใช้งานได้ท่านสามารถบูรณะ เพื่อที่จะเอาไปขายเป็นของมือสองได้นะเราก็จะได้ราคาดีนะครับเราก็จะได้ราคาดีแต่ถ้าใครได้มาในสภาพที่มันค่อนข้างที่จะทรุดโทรมแล้วถ้าเอาไปซ่อม ก็ซ่อมหรือถ้าเราเอาไปปั้นนะครับก็ใช้ทุนสูงหน่อย ก็ไม่คุ้มนะครับก็ไม่คุ้มก็แนะนำให้ แยกขายจะดีกว่านะ หรือถ้าหากใครเป็นช่างเป็นช่างอยู่แล้วก็ดีนะครับท่านสามารถไป modify นะไป restoration นะบูรณะ ให้ไดตัวนี้นะกลับเข้ามาใช้งานใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปขายมือสองนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแต่ถ้าใครนะครับ ไม่มีความรู้ในเรื่องของงานซ่อมท่านสามารถแยกได้เลยนะครับ ทำตามคลิปที่ผม พาเพื่อนกำลังแกะให้เลยนะ น็อตนะครับไอตัวยึดใบพัดตัวนี้นะมันมีน็อต เบอร์สิบเจ็ดตัวหนึ่งนะครับขันออกนะใช้บล็อกลมยิงนะ บล็อกลมหรือบล็อกไฟฟ้าก็ได้นะครับยิงถ้าใครไม่มีก็ใช้บล็อกทั่วไปแล้วก็หาอะไรมาขัด ไอตัวทุ่นนะ แล้วขันออก ดีนะที่ตัวใบพัดมันออกไม่ยากนะใบพัดตัวนี้ สังเกตดูจากสายตาแล้วน่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวต้องมาเช็คกันอีกทีนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนเช็ค ส่วนใบพัดระบายความร้อนด้านหลังเป็นมีเนียมนะเป็นมีเนียมซึ่งไอตัวมีเนียมเนี่ยมันจะมีหัวน็อตติด ติดอยู่ด้วยนะเราต้อง เราต้องถอดหัวน็อตออกด้วยนะก่อนที่จะไปชั่งขายนะครับเพราะว่าถ้าหากเรา เราไม่ถอดหัวน็อตออกมันจะเป็นมีเนียมมีเนียมติดเหล็กนะถ้าเราเอาไปซื้อเอถ้าเราเอาไปขายนะครับเพราะฉะนั้นต้องแยกออก มีหัวน็อตอยู่สองตัวนะครับเป็นสกรูหัวแฉกนะครับสองตัว เขาทำมาไว้เพื่อล็อกใบพัดไม่ให้ใบพัดหลุดออกนะ ไอ้น็อตตัวนี้เป็นเบอร์แปดนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ตัว น็อตเบอร์แปดสี่ตัวเป็นน็อตตัวยาว ส่วนฝาครอบ ฝาครอบไอฝาครอบทุ่นเนี่ยมัน มันเป็น มิเนียมนะเป็นตัวมิเนียมนะครับเนื้อมิเนียม ใช้ สกัดนะครับในการตอกออก ไม่แน่นนะไม่แน่น บางเครื่องเนี่ยมันมันเลอะเทอะนะครับแบบเขาไม่ได้ใช้งานมานานแล้วเขาทิ้งในกองขี้ดินขี้ดอนนะสนิมขึ้นเยอะแล้วก็ต้องใช้แรงเยอะนิดนึงนะ สกัดตอกฝาฝาครอบท้ายมันออก ตีให้รอบด้านเลยนะมันถึงจะออกถ้าเราตีด้านใดด้านหนึ่งไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนด้านเนี่ย มันทำให้การตีไม่เสมอนะครับ แล้วมีโอกาส มีโอกาสยากนะที่ตัว ฝาครอบด้านท้ายมันจะออกเพราะฉะนั้นเวลาเราตอกออกเราต้อง ตีทุกมุมเลยนะทุกมุมเพื่อไล่นะ เพื่อไล่ มันจะได้ออกง่ายๆนะครับ เห็นไหม ฝาครอบมันเป็นมิเนียม หลังจากนั้นวิธีการเอาทุ่นออกเราค่อยเคาะออกเนี่ยเอากระแทกลงกับพื้นเลย เน้นย้ำว่านะถ้าหากใครซ่อมเป็นนะครับแนะนำให้ เอาไป modify restoration ใหม่นะครับบูรณะ จะดีกว่าเอาไปขายของมือสองนะครับจะดีกว่า ถ้าใครทำไม่เป็นก็ทุบทิ้งเลย ไอตัว โครงสร้างของมันนะ ที่มันหุ้ม ขดลวดอยู่เนี่ยให้เราสกัดตอกออกเลยนะ มันเป็นเนื้อมิเนียมนะครับออกง่ายๆไม่ยาก ตอกมันก็เปาะออกแล้ว มิเนียมบางๆเองนะครับมา ก่อนที่จะตอกทุ่นออกก็ให้เรา เอ้ยไม่ใช่ก่อนที่จะตอกทองแดงออก ก็ให้เราใส่ตัวทุ่นเข้าไปนะ ตัวนี้ซื้อมาในราคาสามร้อยบาทนะ ซื้อมาสามร้อยบาทมาดูกันว่าเราแกะออกมาแล้วเนี่ย มันจะได้ไหม ขาดทุนไหม ผมว่าไม่ขาดหรอกนะได้แน่นอนนะ ยังไงก็ได้แน่นอนมั่นใจยังไงก็เนี่ย ดูทองแดงนะครับ เราได้ทองแดงมานะ ถ้าหากเป็นตัวมิเนียมเนี่ย มีโอกาสเสี่ยงที่ขาดทุนมากนะครับ เครื่องแบบนี้นะถ้าหากใครไปซื้อก็ควรระวังด้วย บางที่บางเจ้าบางอันเนี้ยเขาดันราคากันสูงๆเนี่ยอย่าไปเห่อตามเขานะบอกไว้ก่อนนะอย่าไปเห่อตามเขา บางทีเขาซื้อกิโลละ สามสิบกิโลละสามสิบสอง สามสิบสี่หรือบางเจ้าเด้งขึ้นไปถึงสามสิบหกเลยนะ อย่าไปเห่อเหมือนเขานะ บอกไปก่อนนะ เดี๋ยวมีโอกาสเจ็บตัวนะครับ เพราะว่า บางที อ่า เครื่องแบบนี้ เครื่องเหมือนกันเลยนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะ อ่า แต่อาจจะแตกต่างกันไปคนละรุ่น คนละยี่ห้อ คนละโรงงานผลิตอย่างเงี้ย อ่า บางทีเรามาแกะ มันไม่ได้ทองแดงทุกตัวนะครับ บางเครื่องก็เป็นเนื้อมิเนียม อ่า และที่สำคัญเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยเจอนะ มันจะมีทั้งเมื่อเราไป ขดลวดออกมาแล้วเนี่ย มันจะมีทั้ง อ่า ตัวทองแดง แล้วก็มีทั้งตัวมิเนียมนะ แบบนี้เนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะพูดนะครับ ถ้าหากใครซื้อมาในราคาแพงๆ ต่อก็วิธีการเอาทองแดงออกนะ ก็มีประมาณนี้นะ สำหรับบ้านๆนะครับ บ้านๆเอาลูกทุ่งลูกทุ่งเลยก็ใช้นี่ต่อออก ถ้าใครอยากทันสมัยหน่อยนะครับ อ่า ท่านเห็นอันนั้นไหมนะ อ่า ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวกระแทกปูนนะ อ่า ตัวกระแทกปูนที่เขาใช้ในงานก่อสร้าง มันจะมีตัวกระแทกปูน แล้วก็มี อ่า ด้ามสกัดนะ ที่เขาใช้กับตัวกระแทกปูน มันจะเป็นแผ่นแบบ เหมือนใบมีดเลยนะ ใช้ในการกระแทกออก ตัวนั้นมันจะง่ายนะครับ ง่าย อ่า ไม่ ไม่เสียแรงแล้วด้วยนะครับ มันก็จะช่วยทุ่นแรงนะ ถ้าหากใครที่ทำงานเยอะๆนะ มี มีพวกมอเตอร์ มีอะไรเยอะๆเนี่ย ท่านผมแนะนำให้ไปซื้อมาเลยนะครับ ท่านจะได้ไม่เสียแรง แล้วก็ไม่จะได้ไม่ปวดแขนด้วย เวลาท่านมาตอกไอ้ตัวพวกอันนี้ออกนะ เวลาท่านเอามาแยกทองแดงออก เพราะไอ้ตัวกระแทกนะ มันสามารถทุ่นแรงเราเราได้เยอะเลย ตัวกระแทกปูนนะครับ สามารถพิมพ์ค้นหาในเน็ตได้ ตัวกระแทกปูน แล้วก็ อ่า ใบกระแทกปูนนะ ซึ่งมันเป็นใบเรียบๆนะ เหมือนด้ามสกัดนะ อ่า เวลานั้นเราก็ใส่ตัวเครื่อง แล้วก็แทกออกเลย โอ้โคตรง่ายนะครับ โคตรง่าย ทดลองดู ผม ผมไปเห็นของเขานะ ไปยืม ยืมของเขาทำดู โอ้โคตรง่ายเลยนะครับ เครื่องพวกนี้น้ำหนักมัน ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณยี่ อ่า ตีคร่าวๆ สิบเก้าถึงยี่สิบสองโลนะครับ ประมาณเนี้ย สิบเก้าถึงยี่สิบสองโลนะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้แหละ ก็กะเอานะ หลังจากที่แยกแล้ว อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่า ขาดทุนหรือได้กำไรผมว่าได้กำไรแน่นอนแหละ เพราะมันเป็นทองแดงนะครับที่เราได้มา จะได้น้อยได้มากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวติดตามดูนะท้ายคลิป ท้ายคลิปมีแน่นอนนะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ ท่านผู้ชมดูและกันช่วงนี้ ราคาของเก่านะครับ มีขึ้นมีลงนะมีขึ้นมีลงปรับขึ้นปรับลงทุกวัน แต่ก็จะมีพวกบางพวกที่มัน ลงแล้วก็ลงดิ่งเลยไอตัวขึ้นก็ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นการซื้อระวังด้วยนะครับโปรดติดตาม ร้านที่เราไปส่งนะครับขอราคาจากเขา เช็คราคาจากทางร้านเขานะ ถ้าหากร้านใครที่เวลาเราไปขอถามราคาแล้วนะครับแล้วเขาไม่บอกไม่ต้องไปขายให้นะ อ่า เราจะไปขายให้ทำไมล่ะ อ่าเราไม่รู้ราคานะ อ่า เราต้องรู้ราคาก่อนที่จะขายนะครับ เราถึงอ่า ถึงจะเอาไปขายให้เขานะก็แนะนำก่อนไม่ใช่ว่าไม่รู้ราคาอีโหนอีนีไป พอเอาไปขายแล้ว เขารับซื้อถูกถูกอย่างเงี้ย นะเราขาดทุนยับเนี่ย ไม่ได้นะฮะแบบนั้นต้องสอบถามราคาก่อนรู้ราคาก่อนถึงจะไปขายให้นะครับถ้าราคาไปต่อได้ได้กำไรนิดหน่อยนะ ก็ขายขายไปเถอะนะ ดีกว่าขาดทุนไอ้ตัวเนี้ยนะใบพัดเนี่ยเช็คแล้วหาอะไรมาขูดนะครับ แล้วก็เอาแม่เหล็กมาดูดแล้วนะ เป็นตัวทองเหลืองนะครับทองเหลืองหนักก็ประมาณกิโลกว่าเลยเนี่ย กิโลกว่านะครับ ช่างพวกเหล็กนะสิ่งที่ได้ก็มีเหล็กบางนะครับเหล็กบางมีทองเหลืองนะทองเหลืองแล้วก็ตัวมิเนียมอ่าแล้วก็พวกสายไฟจะมีสายไฟแล้วก็ทองแดงนะครับที่เราคัดแยกออกมาเดี๋ยวมาสรุปกันนะ
มาสรุปกันหลังจากที่คัดแยกเสร็จ ได้เหล็ก สิบสี่จุดแปด กิโลคูณเก้าร้อยสามสิบสามจุดสอง มิเนียม หนึ่งจุดสาม โล โลละสี่สิบสาม อ่า ได้ ห้าสิบห้าจุดเก้า ทองเหลือง หนึ่งจุดห้า โล ก็คือใบพัดมันนั่นแหละ คูณ หนึ่งร้อย นะครับ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ สายไฟ ศูนย์จุดหก โล หรือ หก ขีด โลละ อ่า สี่บาท ได้ สองจุดสี่ ทองแดง หนึ่งจุดสี่ คูณ อ่า ยี่สิบสอง นะครับ คูณ ยี่สิบสอง เฮ้ย ไม่ใช่ คูณ สองร้อยยี่สิบ เป็นแดงเล็กนะครับ สองร้อยยี่สิบ ก็ได้ สามร้อยแปด บาทนะครับ ยอดรวม หกร้อยสี่สิบเก้า หกสี่เก้า นะครับ จุดห้า ก็จะได้ประมาณนี้นะ สำหรับตัวเครื่อง เป็น อ่า เครื่องเขาเรียกว่า ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วนะครับ ทางน้ำเข้าหนึ่งนิ้ว และน้ำออกก็หนึ่งนิ้ว อ่า ได้ราคาประมาณนี้ ราคาอาจจะมีขึ้นมีลง และราคาแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ มาเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่พอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอามาแชร์ให้กันนะ สำหรับคนที่มือใหม่ที่กำลังอยากลองทำนะครับ อ่า กำไรก็ได้ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะ สำหรับเครื่องตัวนี้ เพราะว่าซื้อมา สามร้อย นะครับ สามร้อย ก็ได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า บาทนะครับ สำหรับตัว อ่า กำไรนะ ก็มาหักค่าแรงค่าอะไรของเราด้วยนะ อย่าลืมนะครับ อ่ะ อี พี นี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ